คุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นไวรัสตาแดง <laughs> ซวย ซวยจัดให้ทุกคนดูแล้วจะกลัวไหมเนี่ยแดงอยู่ ซึ่งโอ้โหวันที่เห็นคือบอดไม่บอดวะเนี่ยไม่ชอบตัวเองเป็นแบบนี้เลยมันปวดแล้วก็ทรมานเหมือนกันนะครับ อยู่โรงพยาบาลแล้วจ้า อะไรครับเนี่ย ไม่ได้มานานมาก ทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ครับเนี่ย ชีวิต แต่ก็ดีขึ้นกว่าตอนเช้าเยอะเหมือนกันนะไม่ค่อยบวมเท่าไหร่ละ สรุปนะฮะทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นก็คือไม่ได้เพราะว่าไอเศษฝุ่นหรือเศษอะไรที่เข้าไปเมื่อวันก่อน แต่ว่าคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นไวรัสตาแดง <laughs> ซวยซวยจัดหมอบอกว่าก็น่าจะโดนมาแบบวันสองวันแล้วแหละอะไรเงี้ยเพราะว่าที่มันแสดงอาการขึ้นมามันไม่เร็วขนาดวันเดียวที่มันจะเกิดขึ้นได้เลยก็อ่ะแจ็คพอตกันไปนะฮะไม่เคยเป็นเลยไวรัสตาแดงตั้งแต่เกิดมาอย่างมากคือเคยเป็นตากุ้งยิงเป็นภูมิแพ้ แต่คราวนี้คือเป็นไวรัสตาแดงก็เนี่ยลืมไม่ค่อยขึ้นเพราะมันแดงมากจริงให้ทุกคนดูแล้วจะกลัวไหมเนี่ยแดงอยู่เนี่ยแล้วบวมจัดเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะคอยถ่ายอาการว่าดีขึ้นอะไรยังไง เพราะตอนนี้ก็ได้ยาหยอดตามา ก็จะมีสารที่มีความเป็นสเตียรอยด์นิดหน่อยก็ผสมด้วยเพราะคุณหมอบอกว่ากลัวจะติดเชื้อหรือว่าไปแพร่ให้คนอื่น และที่สำคัญเลยห้ามไปแตะตา แล้วก็พยายามไม่ให้มันไปติดตาอีกข้างหนึ่งหรือว่าไปติดคนอื่นเขาด้วย พยายามไม่ขยี้ตานั่นเองนะครับ ก็สวยจริงทำไมถึงต้องเป็นฉันด้วยทำไมฉันต้องมาเป็นอะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าเราไปซื้อที่ปิดตามาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวปิดก่อนละกัน เพราะเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ จะได้ปลอดภัยไม่ไปแตะนู่นแตะนี่ไปติดคนอื่นเขานะครับผม ไม่เคยเลย จะได้หยุดดีๆก็อ่ะ หยุดหาหมอ ใช่ปะโบ๊ะเขาให้โอ๊ะอ๋อ โบ๊ะ อย่างนี้จริงปะวะ โอ๊ะ อ๋อ ใช่เหรอก็ไม่อยากให้ติดโดนคิ้วอ่ะเดี๋ยวถอดออกมาแล้วคิ้วหายหมดยิ่งไม่มีอยู่ อ้าวกูเป็นโจรสลัดเฉย <laughs> ก็เดี๋ยวน่าจะต้องรอพี่กบมารับไปทำงาน เพราะว่าขับเองไม่น่าได้ อะไรครับเนี่ยทำไมถึง <laughs> เปิดประสบการณ์เหมือนกันเนี่ยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอพี่เขามาขับรถให้แล้วก็เดี๋ยวไปทำงาน ก็ถือซะว่าเป็นหนึ่งวันแบบตาเดียวไปแล้วกันนะครับไว้เจอกันค่ะ สวัสดีครับ ขอโทษทีครับ
มันมีช่วง
มีเบลเขียนมามีเนี่ย
มันมีช่วงอันนี้เฉยๆครับ ช่วงที่มันซ้อนๆกันของพ่อกับแม่
นั่นแหละครับงานของผม ก็รู้นะครับว่าหวยมันไม่ดี ครับขอไปเลยครับ นั่นแหละครับงานของผม ก็รู้นะครับว่าหวยมันไม่ นะครับพี่ ก็รู้นะครับว่าหวยมันไม่ หวยมันไม่ดี ก็รู้นะครับว่าหวยมันไม่ก็รู้นะครับว่าหวยมันไม่ดี มันไม่ดีครับเคลียร์ได้ครับโทษทีครับ อัปเดตอาการนะฮะวันที่ 3 4นั่นแหละจำไม่ได้แล้ว ตอนนี้ก็ยังมีอาการบวมอยู่นะครับ แล้วก็ข้างนี้ก็มีขี้ตามาเพิ่มด้วย ไม่รู้ว่าเอามาติดข้างนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ย สภาพฉันแย่มากเลยตอนนี้ ก็ยังมีอาการแดงๆอยู่เคืองๆอยู่นะครับ แต่ก็ดีขึ้นจากวันแรกแล้ว แต่ก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันปวดแล้วก็เคืองๆตานิดหนึ่งนะครับ ไปละบ๊ายบายไปกินข้าวก่อน ล่าสุดที่เหมือนจะหายก็คือไม่หายนะครับ ก็มาหาหมออีกรอบแล้ว วันนี้ก็เป็นมาวันที่ น่าจะวันที่ 8 แล้ว ก็ไม่คิดว่าจะเป็นหนักขนาดนี้ จากสภาพที่คุณหมอบอกก็คือมีแผลที่ตาดำนิดนึง แล้วก็เริ่มมี <laughs> ผังผืดหรือว่าเมือกอะไรเงี้ยตรงตา ก็เลยทำให้มองเบลอๆหรือมัวๆ ก็คือคุณหมอเอาออกไปแล้ว เพราะคุณหมอบอกว่าถ้าไม่เอาออกอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นแผลเป็น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแผลเป็นที่ตามันเกิดขึ้นแล้วมันจะส่งผลเอฟเฟกต์อะไร แต่ว่าเดี๋ยวภายใน 2 วัน 3 วันนี้ก็ต้องกลับมา follow up กับคุณหมออีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็คือตาแดงแบบ2ข้างเลย ก็ไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่เหมือนกัน เพราะวีคหน้าก็มีถ่ายซีรีส์ด้วยนะครับ ก็ถ้าหายไม่ทันก็ขอโทษทีมงานไปด้วยครับ จะให้ดูแวบๆดูแล้วกัน คือมันแดงมากจริง อ๋อลืมบอกมีอาการแทรกซ้อนนิดหน่อยตรงที่ก้มหัวก้มหน้าแทบไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะหน่วงหัวมากแบบปวดตาปวดหัวหนักมาก ก็มีปวดตัวนิดหน่อย ไม่ได้เป็นไข้อะไรอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะฮะก็หวังว่าจะหายเร็วๆนี้แล้วไม่ไหวแล้วนะครับ บ๊ายบาย ดีค่ะเกตค่ะ ก็เกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วแหละ ก็คือตอนแรกอะมันแค่เคืองเคืองตา ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยอะไรเข้าตาหรือเปล่า วันนั้นก็คือขยี้ซะแบบเละเทะเลย ตื่นมาก็คือปูดเป็นหอยแครง <laughs> ได้มาหาหมอตั้งแต่วันที่ 10-11 เมษายนนี่แหละ หมอก็บอกว่าไม่ได้มีแผลอะไร ถ้าเป็นน่าจะเป็นจากไวรัสตาแดง เพราะว่ามันค่อยๆเพาะเชื้อมาวัน2วันแล้วแหละ แต่ว่าแค่คิดว่าวันนั้นอะไปถ่ายงานแล้วเหมือนมันมีเศษอะไรไม่รู้เข้าตา ก็อาจจะไปกระตุ้นมันอีกทีหนึ่งด้วย แล้วผมก็ไปกระตุ้นโดยการขยี้อีก แล้วตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ คุณหมอก็ตกใจเหมือนกันไม่คิดว่าเอ้ยมันจะลามมาสองข้าง แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมาโดนถึงชั้นนอกสุดอะยังไม่ได้เข้าไปข้างในอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ ถ้าทุกคนนึกไม่ออกเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู แต่ว่าค่อนข้างจะน่ากลัวนิดนึงนะครับที่ตาแดงๆเนาะ ก็วันแรกที่มา เอ้ยเราต้องเล่าย้อนไปก่อนป่ะ <laughs> ว่าเราไปหาหลายรอบมาก เพราะว่าอาการมันค่อยๆแย่ลง แย่ลง แย่ลง และที่ต้องมาแอดมิดเนี่ย เพราะว่ามันเสบมากจนกินไม่ได้ แค่เดินก็รู้สึกว่ามึนหัวแบบจะเป็นลมแล้ว คือโดยส่วนตัวเกรซเนี่ย เกรซจะเป็นคนที่ถ้าไม่ป่วยหนักมากจริงๆ หรือไม่ไหวมากจริงๆ ก็คือจะไม่ยอมแอดมิดเด็ดขาด เพราะว่ารู้สึกว่ามันอ่อนแอเกินไป ซึ่งครั้งนี้คือไม่ไหวจริง เพราะมันกินไม่ได้เลย แล้วก็ไม่มีแรงเลย คร่าวๆคือมันค่อยๆอักเสบ ทุกคนถ้านึกภาพไม่ออกว่าเมือกมันเกาะที่ตาดำยังไงนะ ทุกคนนึกถึงชานมไข่มุก brown sugar ทุกคนเคยเห็นไหมที่มันเป็นเหมือนคล้ายๆหยดน้ำเยิ้มๆอ่ะ คือมันเกาะอยู่ที่ตาซ้าย แล้วคุณหมอก็เลยแบบให้ยาชาเพื่อเอาเมือกนั้นออก แต่ว่ามันก็ยังเป็นตอๆเล็กๆเล็กๆอยู่ ซึ่งวันที่เป็นเมือกตาซ้ายอ่ะ ตาขวายังอาการดีอยู่ครับ แต่หลังจากวันนั้นกลับบ้านไปก็รู้สึกไม่ดีขึ้น คือตามแดงแบบมันแดงมากจนรู้สึกว่าแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็เลยได้มาหาคุณหมอ แล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าโหตาขวาก็หนักเหมือนกันนะ มันเป็นเมือกเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นเมือกเกาะแบบ ทุกคนจะมองภาพขนมโตเกียวอ่ะ ตอนที่เขาอ่ะกำลังเขาเรียกว่าฝนเหรอ ที่มันเป็นแผ่นกลมๆอะค่ะ แล้วมันแปะอยู่ที่ตาคือแบบเป็นก้อนใหญ่มาก แต่ว่าเขาบอกว่ามันหลุดออกไปแล้ว เพราะว่ามันเหมือนแบบกองรวมกันเยอะแล้วก็หลุดออกไปแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งโอ้โหวันที่เห็นมันคือบอดไม่บอดวะเนี่ย นึกว่าจะบอดแล้ว ก็ถามคุณหมอว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ทำไมมันถึงไม่หายสักที คุณหมอก็บอกว่า reaction ของคนเรามันแตกต่างกัน แล้วก็ในคนที่แข็งแรงหน่อยร่างกายมันก็จะมีการ react หรือว่า mechanism ในการจัดการกับไอ้ตัวเชื้อไวรัสตาแดงเนี่ยที่ค่อนข้างจะเหมือนเล่นใหญ่คนอื่นเขา มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ ก็สิ่งที่มันทำให้ถลอกคุณหมอบอกว่าเหมือนเราใส่รองเท้า แล้วรองเท้ามันเสียดสีหนังของเรามันก็ทำให้มันพองแล้วก็เป็นแผลเปิดออกมาได้ คุณหมอมีวิธีการลดการระคายเคืองไม่ให้รู้สึกเคืองมากก็คือหยอดตาทุก1ชั่วโมง ให้ยาหยอดตาที่มีฤทธิ์ของการลดการอักเสบฆ่าเชื้อด้วยนิดหน่อย แล้วก็ให้ใส่เป็นเหมือน contact lens เพื่อกันการระคายเคืองก็ถือว่าช่วยได้ เมื่อเช้าก็ได้ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าตาข้างขวาที่เป็นแผลดวงใหญ่ๆ มันปิดเริ่มสนิทแล้วแหละ แต่ส่วนข้างซ้ายหมอยังขอใส่ contact lens อยู่ เพราะว่ามันยังมีเห็นเป็นฝ้าๆอยู่เลย ก็เลยแบบเดี๋ยวดูอาการอีกสักวันหนึ่งว่าข้างซ้ายเป็นยังไง จะได้ปรับเปลี่ยนวิธีการรักษาต่อไปอะไรเงี้ยครับ ส่วนตอนนี้ก็มีการหยอดยาทุก1ชั่วโมง แล้วก็ มียาหยอดตาโดยการแก้อักเสบก็ถือว่าวันนี้ดีขึ้นกว่าวันแรกเยอะมากเพราะวันแรกที่เข้าโรงพยาบาลมากินไม่ได้นอนไม่หลับจริงเพราะว่าน้ำตาไหลตลอดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะหายเมื่อไหร่เพราะคุณหมอก็บอกว่าลองดูอาการสัก 2-3 วันก็หวังว่ามันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยครับวันนี้ส่องกระจกดูตัวเองเบลอๆเนาะก็มันก็แดงน้อยลงจากตอนที่อยู่ที่บ้านแล้วก็บอกว่าจะหายไวๆเหมือนกันเพราะไม่ชอบตัวเองเป็นแบบนี้เลยมันปวดแล้วก็ทรมานเหมือนกันนะครับนี่ถือว่าหนักสุดในชีวิตแล้วที่เป็นเกี่ยวกับลูกตาเนี่ยครับเอาเป็นว่าอย่างใครที่เริ่มมีอาการก็พยายามอย่าไปขยี้แล้วกันพยายามหมั่นล้างมือแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับเกรทเห็นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกำลังใจทุกคนนะครับก็หวังว่าจะหายในเร็ววันนี้นะครับจะได้ออกไปลันลานะครับลันลานี่หมายถึงว่าได้ออกไปทำงานนะเพราะว่านี่ต้อง cancel งานไปหลายงานเลยแล้วก็ขอโทษทุกฝ่ายมากๆเลยนะครับที่ทำให้การทำงานต้องล่าช้ามากๆขอโทษจริงๆนะครับไม่ได้ตั้งใจที่เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับก็ขอโทษด้วยนะครับก็ยังไงก็สำหรับอาการถ้ามันดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจะพยายามคอยอัปเดตผ่านทาง IG Story หรือว่าทางโซเชียลมีเดียของเกรทแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับ